เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมมาดูเพศสี่สิบกันต่อครับเป็นรุ่นในสายสี่ เทพนรสิงห์ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งถูกบรรจุไว้ในร่องน้ำสีแดง เจอพญาเพชรภัทรนาคราชร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเรือเที่ยวนี้พี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจอกับพี่น้องจากอุบลนะครับเพราะว่าเทพนรสิงห์พี่น้องจากบ้านท่าสะแบงตำบลบาบ้าอำเภอทุ่งเขาหลวงครับจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนพญาเพชรพัชรนาคราช ก็เป็นเรือพี่น้อง จากบ้านช่างหม้อ ตำบลคำน้ำแซบ อำเภอ วารินครับจังหวัดอุบล เทพนรสิงห์ครับพี่น้องจากบาบ้าร้อยเอ็ด นะครับโดยมีท่านผู้ใหญ่ วันสว่างฤทธิวุฒิผู้จัดการเรือ ล่าสุดวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาครับพี่น้อง ได้รองแชมป์ลำดับที่หนึ่งที่สนามบ้านจานเตยวันนั้นชิงกับหงฟ้ามหาราช สนามนี้เทพนรสิงห์ใช้ฝีพายชุด เทพนาคราชท่าสะแบงบวกกับท่ากลาง ส่วนพญาเพชรพัชระนาคราชนั้น พี่น้องจากบ้านช่างหม้อ ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน พูดแบบภาษา บ้านเราว่าชุดผีดิบจากช่างหม้อ คนหล่อจากคำน้ำแซบ เรือขอนบินไฟแลบจากเมืองดอกบัวงามครับเอาละครับเที่ยวนี้ ได้ลุ้นแล้วฮะพี่น้อง ได้ลุ้น
ออกมาแล้วจ้า
เอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวที่สั่งกับพี่น้องก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวอัดกันมาจนนี่ที่ว่าจะจะให้พี่น้องได้เห็นกับตาเลยทีเดียวมาตอนนี้ใส่กันมาไม่ใช่มันมีการไปคุยกันไม่มีการไปสวยนากันแล้วใส่กันมาจนนี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสั่งเสียงพลังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเหลือนี่ลงน้ำแดงในน้ำของเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งลำสีแดงเจอกับเพชรพัชรนาคราชพี่น้องจากเมืองดอกบัวเมืองอุบลอยู่ในลงน้ำสีน้ำเงินพูดมาแล้วไม่เขินนะครับเพราะว่าลงมาหลานสนามแล้วเอาแล้วเราจะลงผายแบบเต็มใบโยกเหยาสาวลึกเปิดศึกวัดใจใส่เต็มที่หมดยีมาโค้งสไลด์สไลด์โค้งโค้งสไลด์สไลด์โค้งใครจะหลุดออกมากว่ากัน
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแบบเสดอเสดอน้ำแตกกระสาซาเสร็จแล้วตอนนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใครจะไปใครจะอยู่ใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชม
ก็เรียกได้ว่าแม่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงทีเดียวไม่มีใครยอมใครว่ายังไงว่าไงเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งพยายามเบียดบี้ขึ้นมาพยายามเบียดบี้ขึ้นมาเอานาคราชเริ่มขยับนิดๆเริ่มขยับน้อยแล้วเอาแล้วดูซิว่าใครจะขยับก่อนกันเอาแล้วเริ่มคู่ขี้สูสีมาโอ้ยมาถึงเส้นนี้ที่ไรหัวใจจะวายตายทุกทีเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มขยับขยี้เริ่มปีปีปีกันมาแล้วจ้า
เอาจะมีขนาดไหนเพชรพญานาคราชพยายามฉีกตัวนี้มาก่อนแล้วว่ายังไงเทพนรสิงห์ไล่บนบิกีตาปันและสุดท้ายเลยทุกสังลำก็เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ สามระหว่างเทพนรสิงห์หนึ่งศูนย์หนึ่งร่องน้ำแดงพบกับเรือพญาเพชรพัชรนาคราชร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับผู้ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นพญาเพชรพัชรนาคราชเป็นฝ่ายกำชัยครับเที่ยวนี้